คุณ ขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจ ผมว่า คุณกลับไปรอในพื้นที่ที่เรากั้นไว้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมบอกพี่น้องของคุณทั้งสองคนแล้วว่าให้ไปรอที่นั่น
ฉันแค่จะมากินน้ำในบ้านตัวเอง คงไม่เป็นอะไรมั้งคะ
ผมว่า คุณกลับไปรอดีกว่านะครับ ผมขอถามอะไรหน่อยสิ ตอนที่คุณวิ่งตามหาน้องสาวคุณในป่าเนี่ย คุณไม่เจออะไรแปลกๆเลยเหรอครับ
ฉันว่า ฉันตอบคำถามเจ้าหน้าที่สืบสวนไปครบถ้วนแล้วนะคะ
ก็คงงั้นนะครับ แต่บางที คนเราก็อาจจะลืมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปบ้าง หรือไม่ ก็จงใจไม่บอก
น้องสาวฉันหายไปทั้งคน ฉันจะปิดบังทำไม
ไม่รู้สิครับ คุณนั่นแหละต้องบอกผมหรือเปล่า
ฉันว่าคำถามที่คุณถามออกมา มันเสียมารยาทมากนะคะ โดยเฉพาะกับญาติผู้ตาย
เรายังไม่พบศพเลยนะครับ คุณรู้ได้ไงว่าเสียชีวิต
โทษที ฉันใช้คำผิดอ่ะ พอดี ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีสติ
ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจ คนเราก็มักจะพูด หรือทำอะไรแปลกๆแบบนี้แหละครับ
มีอะไรหรือเปล่า
คนเนี้ยคนกลางใช่ปะ
ใช่ คนนี้สนิทกับน้องสาวที่หายตัวไปที่สุด
ป้ารู้ใช่ไหม ว่าถ้าป้าทำแบบนี้ ครอบครัวเราจะไม่เหมือนเดิมอีก
เธอคนเดิม